ถ้าเราเดินทางไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งความสวยงาม ที่นักท่องเที่ยวหลายๆ คนได้มาเยี่ยมชมแล้ว ต่างหลงใหล และก็อยากกลับมาเยือนอีกครั้ง เชื่อว่าสิ่งที่หลายๆ คนเหมือนโดนต้องมนต์สะกดนั่นก็คือ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาน้อยใหญ่เรียงรายสลับซับซ้อน และบรรยากาศทุ่งหญ้าสีเขียวอันสวยสดงดงาม หลายคนที่มาต่างหลงใหล เหมือนโดนต้องมนต์สะกดในความงามจากธรรมชาติของที่นี่ เพราะที่นี่สวยงามจริงๆ ค่ะ แต่เบื้องหลังความสวยงามเหล่านี้ ยังมีบางอย่างที่หลายๆ คนอาจจะมองข้าม เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมหมู่บ้าน Lauterbrunnen ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอินเทอร์ลาเคิน รัฐเบรน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงชัน แถมยังมีน้ำตกมากมาย เช่นน้ำตก Staubbach หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ ตั้งอยู่ระหว่างทางขึ้นไปยังยอดเขายุงเฟรา ท่ามกลางหุบเขาและน้ำตก นอกจากความสวยงามของที่นี่แล้ว ยังมีบางอย่างดึงดูดนักท่องเที่ยวให้น่าค้นหา นี่คือน้ำตก Staubbach เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมือง Lauterbrunnen ความสูงของน้ำตกจากยอดเขาลงมาข้างล่างเกือบ 300 เมตร และน้ำที่ตกลงมาก็เกิดจากการละลายของหิมะบนยอดเขา ทำให้ตกลงมาเป็นสายน้ำ มีความสวยงามมากๆ ค่ะ แต่ภายใต้น้ำตกอันสวยงาม ก็มีสุสานขนาดใหญ่ นอนหลับใหลใต้หุบเขา ภายใต้น้ำตกแห่งนี้ ที่นี่เป็นสุสานของคนในหมู่บ้านที่อยู่ภายใต้น้ำตก ถ้าทุกคนเชื่อว่า การได้พักผ่อนที่แท้จริง คือการได้นอนหลับใหล ภายใต้ความเงียบสงบ และให้เสียงน้ำเป็นดนตรีขับกล่อม นี่คงเป็นคำตอบของคนในหมู่บ้านแล้ว ที่ใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นสุสานฝังร่าง และให้สายน้ำที่ไหลลงจากยอดเขาจากน้ำตก เป็นดนตรีขับกล่อมเพื่อการหลับใหล แต่เราไม่รู้ว่าที่นี่จะสงบจริงหรือไม่ เพราะในแต่ละวัน ในแต่ละเดือน จะมีนักท่องเที่ยวมากมายเข้ามาเที่ยวที่นี่ ดังนั้นผู้คนจึงพลุกพล่านอยู่เสมอ สุสานแห่งนี้อาจจะไม่ได้หลับใหลเหมือนอย่างที่ใครๆคิดก็ได้ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี้ ที่เราเห็นสายน้ำตกลงมาจากข้างบน นั่นก็คือการละลายของหิมะ ที่ตกลงมาเป็นสายน้ำสู่ด้านล่าง น้ำตกแห่งนี้มีความสวยงามมากๆนะคะ แต่ช่วงที่เรามาวันนี้ฝนตก นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เรามาช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ที่เราเห็นเด็กๆยืนรออยู่นั้น เพื่อจะรอกรอกน้ำดื่ม คือน้ำที่นี่สามารถดื่มได้นะคะ แล้วก็มีความหวานเย็นมากๆเลยล่ะค่ะ เหมือนเราเอาน้ำออกมาจากตู้เย็นยังไงอย่างนั้นเลย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของความสวยงามนะคะ เราจะมองเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี อยู่ใต้หุบเขาสูงชัน และก็มีบ้านหลังเล็กหลังน้อย ให้บรรยากาศสวยงามมากจริงๆค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจ อยากจะมาเยี่ยมชมที่นี่ ที่นี่คือหมู่บ้าน Lauterbrunnen นะคะ หากใครสงสัยว่าจะมาเที่ยวยุโรปช่วงไหนดี ขอแนะนำให้มาเที่ยวช่วงเมษาถึงเดือนตุลาคมนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ เราจะเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว ทุกอย่างยังเป็นสีเขียวหมดนะคะ ถึงแม้ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ และดูเงียบสงบ แต่นักท่องเที่ยวก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ไม่ขาดสายนะคะ เพราะที่นี่มีความสวยงามมากๆ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยล่ะค่ะ คำว่า Lauterbrunnen แปลตรงๆ ว่า Many Fountains หรือเมืองแห่งน้ำตกมากมายนั่นเองนะคะ เพราะที่นี่มีน้ำตกทั้งหมด 72 แห่ง แต่มีสองแห่งที่ดังที่สุดได้แก่ Staubbach ซึ่งเป็นน้ำตกจากหน้าผาสูงเกือบ 300 เมตรนั่นเอง ถึงแม้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นประเทศเล็กๆ ตั้งอยู่กลางทวีปยุโรป ไม่มีชายแดนติดทะเลเลย แต่สิ่งที่ได้ทดแทนมาก็คือภูเขาน้อยใหญ่มากมาย ที่เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ที่อุดมไปด้วยป่าไม้ ให้ความสวยงามมากๆ ค่ะ แต่ความสวยงามก็มาคู่กับหลักความจริงเสมอ เพราะทุกคนที่นี่ให้ความสำคัญกับบั้นปลายของชีวิต โดยคิดว่าชีวิตหลังความตายคือการพักผ่อนที่แท้จริง จึงตั้งสุสานใต้น้ำตก Staubbach เพื่อฝังร่าง และให้สายน้ำจากน้ำตกขับกล่อมเพื่อการหลับใหลชั่วนิรันดร์